เป็นหมู่บ้านที่ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติของแท้นะฮะ สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวที่แม่กำปองนะฮะที่นี่คืออุโบสถกลางน้ำนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไป ท่องเที่ยวในชุมชนดูนะฮะเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะที่ได้มาที่หมู่บ้านแห่งนี้นะมีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับ
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เพื่อสอบหา
นี่ทางขึ้น ไปกันต่อ
นภาคุณครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ
เด็กๆก็จะสนุกกันหน่อยนะฮะวันนี้
ไหล สู่สวรรค์
อ่าฮะ โอเคโอเคโอเคไปเลยลูกไปเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ผังเที่ยวชมสวนนะฮะ ตอนนี้ก็ กำลังจะหาของกินนะฮะไม่รู้ว่า ร้านอาหารอยู่ตรงไหนนะฮะ เอานึกว่าร้านอาหารไปบ้าน ห้องน้ำนันเตอะ ไหว้พระไหว้พระ เราจะมาไหว้พระนะฮะกับอาซอนะฮะ สา
เพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส
ขอให้ความสำเร็จนะฮะจงมีแต่ทุกๆท่านนะครับ สาธุ ตีค้องเอาเลิกเอาชัย อ้าวแขวนมาได้ เอ้า
โลกไม่มายา
มาอย่างไรเลยจ้ะ เราก็จะ ขออนุญาตนะฮะ ขึ้นไป ไหว้
สวัดความรุ่งเรือง มีเมฆา นภาตระหง่านสายทานที่ผ่านเมือง สายลม น้องเนืองสู่เขา
เนี่ยฮะแม่กำปอง เดี๋ยวค่อยไปหาของกินนะฮะ นี่เมี่ยง ทางก็จะแคบๆหน่อยนะฮะ ที่จอดรถจะหายากหน่อยนะฮะ ต้องหาที่จอด แถวที่พักนะครับ เขาก็จะมีที่จอดให้นะฮะ ส่วนใหญ่ จะเป็นที่พักทั้งหมดเลย ทั้งสองข้างทางนะครับ ที่จะเห็นคน ถ่ายรูปกันเยอะก็น่าจะเป็นโซนบริเวณนี้แหละครับ เอาถ้วยหนึ่งครับ
ไทย บนมันไปใหญ่ คำที่ไหนก็นอนที่นั่น ก็ลืมตาขึ้นมาดูตะวันว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส
เป็นคนจน จึงต้องจำทน ทำงานเหนื่อยแรง
ไม่มายา จะบ้าก็ในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่
ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันนะฮะตรงนี้ ลุงปุ๊ดป้าเป่ง เนี่ยฮะแม่กำปองครับ ปัญหาของผมละปวดท้อง โย่ ถึงแล้วนะฮะแม่กำปองครับ วันอาทิตย์ ที่16ตอนนี้จะเที่ยงละ ร้อน <coughs> เดินไปเอารถนะฮะ จะกลับละ มากิน ไอศกรีมกับของหวานที่แม่กำปองนะฮะ ถ้ามานอนนี่ น่าจะ work อยู่ มันน่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะกว่านี้นะ แต่ว่า ผมไม่รู้ไงฮะว่ามันเขาเที่ยวกันที่ไหนยังไงบ้าง <coughs> ไม่ได้เตรียมข้อมูลมาก่อนไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะฮะ เดินไปเอารถนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะไป ที่ น้ำพุร้อนสันกำแพงต่อนะครับ บาย
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมสนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนานหรือสั้นแค่เพียงคำเอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เพื่อเสาะหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์